โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากบนขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะคะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สี่ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสามห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีผาเสด็จ สถานีมวกเหล็ก และสถานีปากช่องเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ